นายบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด และประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยนายชุมพลศิลปอาชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ได้เดินทางไปร่วมประชุมกับคณะกรรมการบริหาร และจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พร้อมทั้งตรวจเยี่ยมความคืบหน้าในการจัดงาน ซึ่งขณะนี้ความพร้อมเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และในโอกาสนี้ นายชุมพลศิลปอาชายังให้รายละเอียดเกี่ยวกับสถานการณ์นักท่องเที่ยวที่มีต่อวิกฤตอุทกภัยในครั้งนี้
การท่องเที่ยวเขามีเครือข่ายสัมพันธ์กันอยู่ พอเขาได้รับทราบสถานการณ์ของเราเรียบร้อยดีแล้วมันก็จบ นักท่องเที่ยวก็กลับมาอย่างเดิม เวลานี้ไม่มีประเทศไหนเลยนะที่ห้ามไม่ให้คนเข้ามาประเทศไทย เป็นแต่เพียงเขาให้ข้อสังเกตไว้เป็นข้อมูลไว้ว่าจุดไหนที่มีน้ำท่วมบ้าง ก็อย่าไปนั่นก็แล้วกัน
ไปด้วยกันไทยก็ไทยด้วยกัน